สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ เซตนี้โดนใจ CEO Frederic พี่สะใภ้มาไว 14 นาทีนะคะ ให้หัวใจบอสลิส ส่วน Peter Utz ก็มาเม้นแซวกันใหญ่ หลังจากที่น้องลิซ่าได้มาลงรูปกับสตอรี่รัวๆนะคะ ก็ทำแฟน BLINK ใจฟูไป 300% แฟนๆ ต่างก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ลงได้ประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะ ยอดไลค์เกือบ 5 ล้านไลค์ ยอดแสดงความคิดเห็นกว่า 40,000 กว่าคอมเมนต์นะคะ ก็ต้องมี FC ตัวยงค่ะ อย่าง CEO Frederic Arnault ทายาทในเครือ lvmh อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้นะคะ หนุ่มหล่อผู้ที่มีข่าวว่ากำลังออกเดทด้วยกัน แต่ทั้งสองคนนะคะก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมายืนยันแต่อย่างใด ถึงอย่างนั้นแฟนๆก็ใจฟูนะคะ ต่างก็หลงรักมิตรภาพความสัมพันธ์ทั้งสอง ก่อนหน้านี้ก็มีแฟน BLINK ชาวจีนได้เจอทั้งสองคนที่พิพิธภัณฑ์ในปารีสนะคะ ขณะที่ทั้งสองก็เดินเล่นชิลๆ หลังจากนั้นน้องลิซ่าก็มาลงรูปนะคะ กลายเป็นหัวเรือเองซะเลยค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็มาลงได้ประมาณ 14 นาที หนึ่งในนั้นก็มี CEO Frederic มากดไลค์ให้หัวใจอย่างไว เซตโดนใจพี่สะใภ้ของหนุ่ม CEO Frederic ก็มากดไลค์ให้น้องลิซ่าด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ก็มีรูปภาพปล่อยออกมานะคะ ที่สำนักข่าวได้ถ่ายรูปภาพออกมา ที่มีน้องลิซ่าและพี่สะใภ้ของหนุ่ม CEO Frederic นะคะ ที่ไมอามี่ซึ่งน่าจะมีการคุยงานกันก็มารอดูกันต่อไป ทางด้านของ Peter Utz แห่ง Celine นะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นให้หัวใจ 3 ดวงน้องลิซ่าด้วยเช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีนักร้องแรปเปอร์เซเลบนะคะ เพื่อนๆน้องลิซ่าก็มากดไลค์แสดงความคิดเห็นให้น้องด้วยเช่นกัน เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะสำหรับโมเมนต์ใจฟูหนักมาก เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ